สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด และคณะแพทยศาสตร์ Siriraj Pr เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นับเป็นเวลากว่า 20 ปีแล้วนะครับที่รายการพบหมอศิริราชอยู่เคียงข้างคุณผู้ชม
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทางเราได้มุ่งมั่นสร้างสรรค์เนื้อหาสาระเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บและความก้าวหน้าทางการแพทย์ในแง่มุมต่างๆ
ใช่ครับรวมถึงการปรับเปลี่ยนฉากใหม่ให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นด้วย
ครับและฉากใหม่ของเราก็ได้ต้อนรับท่านวิทยากรที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการรักษาโรคและการดูแลตนเอง ทั้งจากที่เป็นแพทย์ด้วยกันและจากบุคคลทั่วไปที่มีแง่คิดดีๆอย่างเช่นคุณสุธาสินีน้อยอินแห่งบ้านโฮมฮักซึ่งเราได้เรียนเชิญท่านมาพูดคุยในรายการ
ครับคุณสุธาสินีหรือแม่ติ๋วแห่งบ้านโฮมฮักนะครับท่านป่วยด้วยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับซึ่งรายการของเราได้ถ่ายทอดแง่คิดดีๆของแม่ติ๋วเป็นเวลา2สัปดาห์ต่อเนื่องกันให้ได้รู้ถึงวิธีการอยู่ร่วมกับโรคอย่างถูกต้องและมีความสุขครับ
หลังจากรายการได้ออกอากาศไปมีคุณผู้ชมหลายท่านได้มาติดต่อเพื่อขอรายละเอียดเกี่ยวกับอาหารการกินสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งลำไส้ครับ
และรายการของเรานะครับยังได้นำเสนอเนื้อหาสาระที่เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันอย่างเช่นการให้ความรู้เกี่ยวกับโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ 2009 ที่มีการระบาดในบ้านเรา
จากการที่เราได้นำเสนอไปทำให้ประชาชนโดยทั่วไปนะครับได้ทราบถึงวิธีการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยจากโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ 2009
ใช่ครับนอกจากนี้ครับรายการยังได้นำเสนอนวัตกรรมทางการแพทย์ใหม่ๆและการรักษาพยาบาลแนวใหม่ที่ประสบความสำเร็จจากหลากหลายภาควิชา
ไม่ว่าจะเป็นจากภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกและกายภาพบำบัด ภาควิชา สูติศาสตร์นรีเวชวิทยารวมทั้งภาควิชากุมารเวชศาสตร์
และอีกหลากหลายภาควิชานะครับซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมาก็เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งของเนื้อหาสาระที่ทางรายการของเราได้นำเสนอไปในช่วง1ปีที่ผ่านมาครับและหากคุณผู้ชมต้องการให้รายการของเรานำเสนอหัวข้อทางสุขภาพที่น่าสนใจหัวข้อใดนะครับติดต่อรายการพบหมอศิริราชได้ตามที่อยู่นี้เลยครับ
ทางเราจะไปเรียนเชิญคุณหมอวิทยากรที่มีความรู้ความชำนาญในสาขาวิชานั้นๆมาให้ความรู้แก่คุณผู้ชมกันครับ
แล้วกลับมาติดตามชมรายการพบหมอศิริราชได้ใหม่นะครับทุกๆวันอาทิตย์เวลา 13:55 น.ถึง 13:58 น.ครับ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าเกิดคนที่เป็นโรคได้ดู ผมคิดว่ามันได้ประโยชน์มากกว่า คนที่ไม่เป็นมันก็รู้สึกจะระวังตัวมากขึ้น
ได้สาระดีนะคะ เกี่ยวกับโรคต่างๆ ที่เราไม่รู้เราก็ได้รู้จากรายการนี้ค่ะ
พอเราได้รู้รายการนี้แล้วทำให้เรารู้สึกต้องหันมาดูแลสุขภาพกันมากขึ้นค่ะ
ติดต่อรายการพบหมอศิริราช สายงานสื่อสารองค์กร บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด ตู้ปน123ปนฝไทยประกันชีวิต กรุงเทพ10326